ครับสวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีน้องๆ FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาติดตามช่องลุง nuiacoustica นะครับ วันนี้ลุงหนุ่ยนำเพลงของพี่แอดคาราบาวมาฝากกันอีกหนึ่งเพลงนะชื่อเพลงมหาลัยนะครับ คอร์ด intro จะมีคอร์ด E คอร์ด E คอร์ด D คอร์ด A เล่น2รอบนะครับเพื่อนๆเล่น2รอบเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูก่อนนะ ก็คร่าวๆจะเป็นอย่างลักษณะแบบนี้นะเพื่อนๆจะตีคอร์ดผสมกับมีเมโลดี้สอดแทรกเข้าไปนะครับ การเล่นกีตาร์คนเดียวมัน บุกเดี่ยวมันจะต้องเป็นลักษณะนี้เพื่อนๆแต่ถ้ามีคนโซโล่ให้เรามันก็ง่ายกินหมูเลยนะครับ แต่ถ้าเราบุกเดี่ยวคนเดียวเนี่ยเราก็ต้องคิดแล้วว่าเราจะ ตีคอร์ดกี่เปอร์เซ็นต์เบสกี่เปอร์เซ็นต์เคาะกี่เปอร์เซ็นต์ เมโลดี้กี่เปอร์เซ็นต์ <laughs> แอบสอดแทรกเข้าไปยังไงให้มันกลมกล่อมลงตัวนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูว่าลุงหนุ่ยเล่นเข้าไปยังไงนะก็ตีคอร์ด E ก่อน ขณะที่เราเล่นคอร์ด E เนี่ยนะเพื่อนๆให้เรามาดึงสายที่3กับสายที่4ด้วย เนี่ยเสียงมันจะเกิดอย่างนี้E เพื่อนๆน่าจะได้แล้วนะ สาย3กับสาย4นะครับตีลงมาก่อน ลงมา D นี่ D มันจะต้องเป็นอย่างนี้ มันจะมีการ hammer on นิ้วนางสายที่2ช่องที่3แล้วก็ขึ้นมาเล่นสายที่4ช่อง2กับช่อง4แล้วมาลง E นะครับอันนี้คือรอบที่1ของมันดูใหม่ ต่อไปรอบ2นะ รอบ2ก็เหมือนกันครับแต่พอมาลง D แล้วมันจะเป็นอย่างนี้ จะมาลักษณะนี้นะครับเพื่อนๆ เวลามาที่ E เนี่ยปุ๊บจะเป็น จบอย่างนี้ จบที่เสียง A นะ A สาย 5 สายเปล่า เวลาลงมา D ปุ๊บ เป็นอย่างนี้นะ เอาใหม่ เริ่มต้นเลยนะ เป็นอย่างนี้ slow motion เอาใหม่ slow motion ครับเพื่อนๆ ตามทันไหมครับ การตีคอร์ดมันก็ไม่เป็นปัญหาอะไรแล้วครับเพื่อนๆ มันจะยากตรงเล่น intro ของมันเนี่ย มันจะกุกกุกกักกักนะ ต้องฝึกบ่อยๆนะ ดูใหม่ นะอย่าลืมดึงสาย 3 สาย 4 นะครับ ตีลงมา นี่พยายามลูดอย่างนี้ออกไปด้วยนะ เอาใหม่นะครับ มหาลัยมหาหลอกเด็กชายบ้านนอกเด็กหญิงบ้านนา ร่ำเรียนรู้ในวิชาแต่จบออกมายังไม่มีงานทำมีงานก็ไม่มีเงินออกเดินเดินเดินย้ำสมัครงานสอบเท่าไร ก็สอบไม่ผ่านมันหัวปานกลางเขาเอาแต่หัวดีดี มีความรู้สู้เขาไม่ได้เส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นก๋วยจับไม่มี นามสกุลไม่สง่าราศีเป็นลูกทำเมียเป็นแค่หลานยายมา อนาคต คงหมดความหมายความหวังฟังใจ กระดาษใบนี้เอาแปะข้างฝาหาหลวงพ่อดีๆธูปเทียนก็มีพร้อมดอกไม้บูชา มหาลัย มหาหลอกเด็กชายบ้านนอกเด็กหญิงบ้านนา ร่ำเรียนรู้ในวิชาแต่จบออกมายังไม่มีงานทำ ครับเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างในการเล่นเพลงมหาลัยของคาราบาวแบบคร่าวๆนะครับ เพื่อนๆต้องมีหน้าที่ <coughs> ไปหารายละเอียดเล่น นะฮะให้มันสมบูรณ์แบบนะครับ แต่เอาไลน์ในการเล่นก็จะเป็นลักษณะนี้ ถ้าเพื่อนๆบุกเดี่ยวนะ เล่นคนเดียวต้องออกมาในลักษณะนี้ครับ จริงๆมันก็อยู่อย่างนี้ มันคืออะไร มันคือคอร์ด E ครับ คือคอร์ด E ที่อยู่ในตำแหน่งเฟสที่ 4 แต่ให้เพื่อนๆดึงแค่ 1 2 ข้างล่าง สาย 1 สาย 2อย่างนั้นก็ได้นะ เพื่อนๆต้องไป ลองดูนะครับ แต่ลุงหนุ่ยว่าอยู่ในเนี้ยง่ายกว่า อย่างนี้จะง่ายกว่าครับ เพราะมันไม่ต้องเคลื่อนมือไกลนะครับ ก็ คร่าวๆก็เป็นอย่างนี้ ส่วนการตีจังหวะเพื่อนๆจะตีอย่างนี้ก็ได้นะ มหาลัย มหาหลอก เด็กชายบ้านนอก เด็กหญิงบ้านนา ร่ำเรียนรู้ในวิชา แต่จบอ อกมายังไม่มีงานทำไม่มีงานตบก็ได้นะครับตบเกี่ยว ก็ไม่มีเงินออกเดินเดินเดินยามสมัครงานสอบเท่าไร ก็สอบไม่ผ่านมันหัวปานกลางเข้าเอาแต่หัวดีดี มีความรู้สู้เขาไม่ได้เส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นก๋วยจั๊บไม่มี นามสกุลไม่สง่าราศีเป็นลูกตาเมียเป็นแค่หลานยายมา อนาคตคงหมดความหมายความหวังฟังใจ กระดาษใบนี้เอาแปะข้างฝา หลวงพ่อดีๆถูกเทียนก็มีพอดอกไม้บูชา มหาลัย มหาหลอกเด็กชายบ้านนอกเด็กหญิงบ้านนา ร่ำเรียนรู้ในวิชาแต่จบออกมายังไม่มีงานทำ ครับเพื่อนๆเกี่ยวผิดเกี่ยวถูกนะ <laughs> ไปฝึกเอา นะครับก็เล่นโดยประมาณนี้นะฮะท่อนหลังก็ไปฝึกกันเอาเองนะครับเล่นเหมือนเดิมไม่มีปัญหาอะไรนะ ตีจังหวะตบเกี่ยว work สุดครับเพื่อนๆตบเกี่ยว work สุดลีลามันได้เยอะนะฮะ ลีลามันได้เยอะโยกตัวนิดๆนะฟาดมันเข้าไปนะครับ มือซ้ายก็อย่างนี้ด้วย มือซ้ายขยับอย่างนั้นด้วยนะครับ นานๆเราก็ลงมาเล่นแบบนี้ทีหนึ่งก็แล้วแต่นะฮะคิดว่าจะมีสีสันดี ก็ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีสวัสดีครับ